มาพอละ
แค่
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทำเกี่ยวกับมุกโซนะ ก็คืออันนี้อำนาจเทพเลยล่ะ มุกโซก็คืออันนี้ พวกนี้เขาจะเรียกว่ามุกโซ ผมจะมาสอนว่าเราควรอัพยังไงเรียง skill ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน อย่างแรกเลย เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน เปลี่ยนมุกก่อน ใส่มุกอะไรไปก็ได้เม็ดนึง เอามุกหลักผมออกมาก่อนเม็ดนึง นี่ครับคือมุกที่ผมถอดออก มุกสังหารที่ผมถอดออก เดี๋ยวถอด skill ออกเลย ถอด skill เราถอดอันนี้ไม่ได้นะครับ เราถอดออกไม่ได้ เราต้องรีมุกใหม่ทั้งหมดเลย นี่ครับ กดรีไซเคิล ห้ามไปเลือกอันนี้นะ อันเนี้ย ติ๊กเนี้ย คือลบมุกเราไปเลย เม็ดมุกมันจะหายไปด้วยเลย มันไม่ได้เอาแค่ skill ออกมา อันนี้ก็คือเราจะแบบรี skill ออกมา แต่ว่ามุกจะไม่หาย สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ อันนี้ผมจะสอน นี่ครับ เราเลือกติ๊กแรก เอาติ๊กนี้นะ ห้ามเอาติ๊กนี้นะ ผมเตือนไว้ก่อนนะ เสียดายมุกเรา นี่ครับ เราก็กดยืนยันการรีไซเคิลเลย มันจะกลับมาเป็นเวล1ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ skill ให้ดูว่าต้องเรียงยังไงบ้าง อันนี้การเรียงมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่ว่าคนเราอยากได้ status ยังไง อยากได้พลังมากน้อย อันนี้ครับ เราก็ใส่ไปเลย นี่ครับ PVP amp ใส่ไปเลเวล2นี่ครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวผมเรียง skill สักครู่หนึ่ง ขออนุญาตนะครับ สักครู่หนึ่ง แนะนำนะเวลาใส่อะ skill อะอย่าเพิ่งแบบไปทำเป็นเลเวล3เลเวล4อะไรเงี้ย ถ้ามี4เล่มก็ให้แยกใส่อย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างละแบบ2เลเวลอะใส่ไป ถ้าใส่ไปแบบเลเวลอันนี้แบบมันจะทับกันครับ เลเวล3เลเวล4 status จะน้อยกว่า พลังได้น้อยกว่า มันไม่คุ้ม นะครับ ใส่ประมาณนี้ นี่ครับ ใส่ไป ผมก็หลงลืมๆแล้ว skill ผมมีอะไรบ้าง อันนี้ อีก2ช่องผมใส่เป็นอะไรวะ ผมก็ลืม อันนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ช่างมันใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปไล่แก้ผมก็ลืมละ แล้วอีก skill หนึ่งโล่จำนวน อันนี้ใส่ทับไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีช่องจะใส่ละ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็เลเวลมุกมันจะเป็นเลเวล1ใช่ไหม นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าอัพยังไง นี่ครับเข้ามาที่กระเป๋า เราจะมีนี่เม็ดอันนี้เอาไว้อัพเลเวลกับอันนี้สีส้มกับสีม่วง นี่แล้วเม็ดสีเหลืองนะผมจะบอกว่ามันต้องใช้อะไร กลับมาที่มุกเรา อันนี้คือมุกที่ผมจะเอามา test เอ้ยเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวผมเอาสีฟ้ามาลองดีกว่า นี่เอาเป็นเม็ดนี้มาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่าเม็ดสีเหลืองใช้อะไรแล้วเม็ดอะไรใช้ยังไงนะครับทุกคนดูนะตั้งใจดูนะ นี่ครับกด up level ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันจะมีให้ทะลุครับเม็ดอันนี้เอาไว้ใช้ทะลุ นี่ครับเม็ดนี้เอาไว้ใช้ทะลุ ทุก5เลเวลนะครับทุก5เลเวลต้องใช้ทะลุ ก็ทะลุไป เราทะลุไปจนถึงเลเวล15เลเวล15มันจะมีอันนี้คุณสมบัติ เนี่ยครับเม็ดสีเหลืองเราเอาไว้ใช้อย่างนี้เอาไว้อัพ เนี่ยอันเนี้ยคือมันไม่ดีครับเม็ดสีเหลืองมันไม่ดีผมไม่แนะนำส่วนใหญ่จะใช้เป็นเม็ดสีชมพูครับ เวลาเราเติมเราจะได้มาอันนี้กับการซื้อแพ็คพวก skill สีชมพูอะไรเงี้ยเราจะได้มาในการซื้อแพ็คหรืออะไรพวกนี้ เนี่ยแต่เม็ดสีเหลืองผมไม่แนะนำนะอันนี้ผมเอามากดให้ดูเฉยๆมุกนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นะครับกดเล่นๆไปประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะอัพเลเวลของผมกลับ ก็กดรีไซเคิลเหมือนเดิมครับกดรีไซเคิลไอ้พวกที่เรากดอัพไปตอนแรกมันก็จะกลับคืนมาครบทุกอันครับกดยืนยันรีไซเคิลไปเลย ต้องถอดมุกออกก่อน ใส่มุกหลักผมคืนก่อนมุกสังหาร ต้องถอดออกมาก่อนนะครับต้องถอดออกมาจากช่องออกลบก่อนนะถึงจะรีเซ็ตคืนได้ นี่ครับก็กดรีไซเคิลคืนไปเลย แล้วก็กลับมาอัพของเรา นี่ครับอัพไปเลย พลังหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ช่างมันครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งแก้ เนี่ยประมาณนี้คร่าวๆสำหรับ skill มุกมันไม่มีอะไรมากครับ เราจะเรียง skill แบบไหนก็ได้แล้วแต่ใจเราครับผมมันไม่มีผิดไม่มีถูก เวลาคนที่มาบอกว่าเราเรียงอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ดีนะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับอย่าไปเชื่อทั้งหมดแล้วแต่ตัวเราครับว่าเราชอบแบบไหน เนี่ย skill สีฟ้า ก็อัพเลเวล5ไปแล้วพวก skill สีฟ้าอะไรเงี้ย ผมแนะนำนะ อันนี้ skill พวกเนี้ย skill สีอะไรขั้น B ขึ้นไปอะขั้น B ขั้น S ขั้น A อะไรพวกนี้ ผมแนะนำให้ใส่เป็นแค่แบบว่า2เลเวล2เลเวลพอ แต่ที่ผมใส่3เลเวลนี่คือผมไม่มีช่องนะครับ มุกผมมันหมดแล้ว ผมก็เลยต้องยัดให้มันรวมกันได้มากที่สุด เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้แหละครับ skill เรียงการเรียง skill มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม แค่เรียงให้มันลงตัวก็พอเราแบบ เราพยายามให้ skill แบบ ผมจะอธิบายยังไงดีอ่ะ ที่มันเข้าใจง่ายๆ พยายามให้มันลงตัวสำหรับ skill ของเราอ่ะ ทุกคนพอเข้าใจอยู่ใช่ไหม ผมอาจจะใช้คำพูดแบบผิดๆถูกๆนะ ผมก็ ช่างมันเถอะ ประมาณนี้ครับที่ผมจะสอน คร่าวๆ แล้วก็ค่ายดาบครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ พยายามเปิดช่องหน้าให้หมด นี่ครับ ช่องหน้า3,000หยก พยายามเปิดให้หมดเลยครับ ช่องหลังช่างมันไปก่อนก็ได้ครับ มันแพงครับ ช่องหลัง 5,000หยก นะครับ ประมาณนี้แหละ คร่าวๆสำหรับ skill มุก ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมอัดคลิปสอนลงบุกเบิกต่อเลยครับ เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้า